ช่วงเดี่ยวหน้าจอ
ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเดี่ยวหน้าจอ
เดี่ยวหน้าจอ
สนับสนุนโดย
เครื่องดื่มเกลือแร่
สปอนเซอร์ครับผมมาพูดถึงการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยบางคนต้องมีต้นแบบนะ
ครับผม
ดูแบบอย่างบางคนก็ดูแบบอย่างคุณพ่อทำดีอย่างนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าแบบอย่างของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันเออ
ครับผมแล้วคนต้นแบบสมัยนี้เนี่ยครับ
อ่า
เขาเรียกกันว่า ไอดอลนั่นเองอ่า
ไอดอล
ไอดอลสำหรับน้องอุ่นจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
วันนี้นะครับพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ไอดอล ไอดอลนะครับความหมายที่เราทุกคนเข้าใจกันนะครับก็คือบุคคลตัวอย่างบุคคลต้นแบบนะครับที่มาจากการกระทำอะไรที่ทำให้คนชื่นชอบชื่นชมแต่ว่าในยุคสมัยที่โลกโซเชียลเนี่ยมันครอบโลกของเราไว้ทำให้ ความหมายของไอดอลเนี่ย มันตกไปเป็นของคนที่หน้าตาดีมีคนติดตามเยอะๆมีคนสนับสนุนแค่นี้ก็สถาปนาตัวเองเป็นไอดอลได้แล้วถูกต้องไหมครับ ทำให้ความหมายของไอดอลในยุคปัจจุบันเนี่ยมันถูกตีความไปในแง่ลบผมเองนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ไม่ค่อยได้รู้หรอกว่าเอ๊ะตอนนี้ไอดอลคนไหนดังตรงนี้เน็ตไอดอลคนไหนมาแรงนะครับ จนกระทั่ง การมาของเพลง คุกกี้เสี่ยงทาย นะครับตอนแรกไม่เคยฟังไม่ค่อยได้รู้จักหรอกได้ยินผ่านๆมานะครับได้ยินจากเพื่อนผมมันเล่น Facebook อยู่ข้างๆผมเฮ้ยมึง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 ดูวงนี้ดิ บี เอ็น เค สี่แปด เนี่ยมีกันเยอะเลยว่ะ กูงงอย่างเดียวเลยเว้ย น้องๆเขาจำชื่อเพื่อนในวงได้ครบทุกคนเปล่าวะ เวลาเขาไปออกรายการออกคอนเสิร์ตเนี่ยแค่เขาแนะนำตัวครบทุกคนเนี่ยปาไปแล้วชั่วโมงครึ่งนะ เหลือเวลาร้องเพลงแค่ครึ่งชั่วโมงเอง แต่หลังจากนั้นมาเชื่อไหมครับกระแสคุกกี้เสียงไทยแรงมาก เราเล่นโซเชียลเราเล่น ไอ จี สไลด์กี่ทีก็เจอแต่คุกกี้เสียงทายถูกต้องไหมครับจะมาในรูปแบบไหนครับมาในรูปแบบเต้น cover ผมไม่ได้ดูเลยจนกระทั่งเจออยู่คลิปนึงครับเป็นคลิปอาม่าเต้น cover คุกกี้เสียงทายกันไม่ได้เต้นธรรมดาคือแต่งตัวเป็นนักเรียนญี่ปุ่นอะแต่งตัวโยโกฮาม่าแต่หน้าป้าพนัสนิคมมากๆเลย เออเฮ้ยแต่น่ารักว่ะน่ารักมากเลยอาม่ามันมาแรงขนาดนี้เลยเหรอคุกกี้เสียงทายอาม่าอาเมอร์ก็เต้นกันจะขนาดไหนกันเชียวกลับบ้านไปนะครับ search ดูเข้า YouTube ไป search เลยครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับไออุ่นยืนอยู่หน้ากระจกท่านี้ เออนิกิลิ เออนิกิลิเต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อยซ้อมเต้นไปเรื่อยแล้วถามตัวเองว่าเฮ้ยกูเต้นทำไมวะเนี่ย เออแต่เต้นแล้วรู้สึกเฮ้ยมีความสุขจังเลยอะหลังจากนั้นครับ เพลงคุกกี้เสียงทาย วนอยู่ในหัวเอาไม่ออกเลยอะ เออกูเป็นอะไรวะทำไมทำไมมีแต่ว่าคุกกี้เสียงทายเต็มไปหมดเลยเหมือนฟังแล้วมันมีมนต์ขลังอะไรบางอย่าง เมื่อผมเสพติดคุกกี้เสียงทายเสร็จนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากรู้จักศิลปินที่ร้องเพลงนี้มากขึ้น ก็ลองไป search ดูกดขึ้นมาเป็นรายการปริศนาฟ้าแลบครับผมหลงไปกับ รอยยิ้มที่น่ารักของแคปเชอร์ ผมหลงไปกับเสน่ห์ที่มากล้นของน้องออนอุ๋งครับแล้วก็หลงหัวปักหัวปั๊มกับความเป็นธรรมชาติมากๆของน้องปันน่ะหลงเข้าไปอีกเรื่อยๆหลงเข้าไปทีละคนสองคนนะคนนี้ก็สวยคนนี้ก็ดูดีคนนี้ก็เข้าตาคนนี้ก็น่าค้นหาเหลือบไปดูนาฬิกาตีสี่กว่าๆกูยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย ล่าสุดไปเจอไอ้จอร์ดมานะครับไอ้จอร์ดที่เป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักคุกกี้เสียงทายนะครับ เตะบอลกับไอ้จอร์ดเตะบอลกับไอ้จอร์ดเสร็จอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนะครับ อาบน้ำผมก็อาบอยู่ห้องหนึ่งไอ้จอร์ดก็อาบอยู่ห้องหนึ่งนะครับข้างๆกัน ก็ได้ยินเสียงมาจากห้องข้างๆเสียงไอ้จอร์ดนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยยายบะไซบะยายบะไซบะเฮ้ยจอร์ดจอร์ดเป็นไรอะไฟดูดเหรอ ไอ้จอร์ดตะโกนออกมาอ๋อไม่มีอะไรหรอก กูแค่ซ้อมยิงมิกเอาไว้เวลาไปเชียร์น้องๆ บี เอ็น เค สี่สิบแปด อ่ะเป็นการส่งพลังไปให้น้องๆบนเวที เฮ้ย มึงกลายเป็นโอตาไปแล้วเหรอ อ๋อเปล่าหรอกกูแค่ชิวๆกูแค่ดูเผินๆผมไม่เชื่อผมว่าไอ้จอร์ดต้องเสพติดติดรถมันไปลงปากซอยนะครับขึ้นรถไอ้จอร์ดไปนะครับเปิดประตู สิ่งที่ผมเห็นคือไอ้จอร์ดพกบันไดอยู่หลังรถด้วย มึงพกบันไดในรถทำไมอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรหรอก กูเอาไว้เวลากูไปตู้ปลาตู้ปลาคืออะไรวะจอร์ดตู้ปลาเนี่ยคือ Digital Life Studio ที่น้องๆ บี เอ็น เค สี่สิบแปด เนี่ยไปทำกิจกรรมกันจอร์ด มึงขั้นหนักแล้วนะเนี่ย มึงหนักแล้วมึงสารภาพตรงๆเลยเนาะไอ้จอร์ด โดนน้องเขาตกตอนไหนอาการโดนตกคืออาการที่เราหลงรักน้องเขานะครับไปชอบน้องเขาไปโดนตอนไหนจอร์ดเอาสารภาพตามตรงไหมล่ะ ตอนแรกก็แค่จะดูเฉยๆ กดเข้าไปฟังคุกกี้เสียงทายน้องโมบายกวักมือพึบพึบสองทีกูโดนตกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ ใครๆดูนะครับใครๆได้ดูใครๆได้ฟังก็จะหลงรักน้องๆเขาน้องเขาเหมือนมนมีมนต์วิเศษอะไรบางอย่างทำให้เราหลงชอบเขาได้ซึ่งถ้าใครได้ติดตามนะครับจะรู้ว่าน้องๆเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ประจำตัวที่แตกต่างกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่น้องๆเขามีเหมือนกันก็คือน้องๆเขามีความฝันครับ มีความฝันและมีความมุ่งมั่นพยายามที่จะไปถึงฝันนั้นนะฮะ ไอดอลนะครับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็น ไอดอล you can meet แปลภาษาไทยก็คือไอดอลที่สามารถพบปะได้ ผมว่านอกเหนือจากการพบปะเนี่ยนะครับก็คือเป็นไอดอลที่ เป็นต้นแบบได้ด้วย น้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท พวกนี้นะครับผมว่าเขาทำให้ความหมายของคำว่าไอดอลเนี่ย มันกลับมาเป็นความหมายที่มันควรจะเป็นนะครับก็คือเป็นต้นแบบได้ ผมเชื่อนะครับว่า ถ้าไม่มีปรากฏการณ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นี้นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ย สังคมเราก็จะเต็มไปด้วยคนที่สวยๆแบบไปทำศัลยกรรมมานะครับ ใส่บิ๊กอายกันนะครับแม่ค้าขายครีมก็จะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับเพราะว่าเยาวชนทำตามไอดอลของเขานะครับแต่การที่มี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นี้ขึ้นมานะครับผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีคนมีความสามารถมากมายเลยมีศิลปินตัวน้อยๆเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าเขาตามทำตามไอดอลของพวกเขากันนะครับดีไม่ดีในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมีศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะครับสัญชาติไทยที่โด่งดังไกลทั่วโลกก็เป็นได้ แต่มันก็เป็นอนาคตไม่มีใครตอบได้นะครับอย่างที่น้องๆเขาบอกนะครับ ปาฏิหาริย์และดวงชะตาอาจทำให้เราไม่คาดคิด ฉันมั่นใจว่าจะเป็นดั่งฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่งขอบคุณครับ
สุดยอดไปเลยนะครับ การมีต้นแบบ
เออ
นั้นน่ะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้เลยทีเดียวนะ
ใช่
ครับ
อย่างน้องอุ่นเนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะเป็นไอดอลของหลายๆคนในการวิธีการพูด
ครับ อ่า
นะศิลปะในการพูดการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยนะ
น้องอุ่น ครับผมน้องอุ่นเขาก็มีต้นแบบมาเขาก็มีไอดอลของเขาแล้วต่อไปนี้ก็จะมีคนที่เอ่อน้องอุ่นเป็นไอดอล
อ่า ใช่ถูก ถูกอ่า
น่า
ต่ออีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ